วันนี้เราจะมากินมาม่านะคะ แม่ทำให้อร่อยแซ่บๆเลย ว้าว
รสอะไรคะลูก
ต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ
โอ้กินเบาๆหน่อยค่ะ ตักให้ดูหน่อยสิคะ น่ากินแค่ไหน ดูหน้าตาค่ะ เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ
ต้มยำมาม่าน้ำใสไม่ใช่น้ำข้น มีอะไรบ้างคะในจานหนูอะ
มีกุ้งมีมาม่า เครื่องปรุง แล้วก็ต้นหอมค่ะ มีน้ำซุปด้วย
เคี้ยวเบาๆหน่อย
ตอนนี้หนูว่าคงแม่คงอยากกินแล้วล่ะค่ะ
<laughs> แค่เพิ่มผักกับกุ้งนะคะ มาม่าซื้อได้ทั่วไปเลย กุ้งเนี่ยเอามารวนใส่ มันกุ้งเสวยนะคะ น้ำมันกุ้งเสวย แล้วก็ เนื้อมันกุ้งนิดนึง เพิ่มความหอมอะค่ะ ใส่กระเทียมลงไปด้วยค่ะ ดับกลิ่นคาว สีสันแซ่บน่ากินเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs> ซดเสียงดัง
วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากินกันแค่นี้นะคะ
ไหว้สวยไหว้สวยๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ